สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับโรคหลอดเลือดสมอง โรคหลอดเลือดสมองคือภาวะที่ทำให้เซลล์สมองถูกทำลาย อาจเกิดจากหลอดเลือดสมองตีบ อุดตัน หรือแตก ทำให้ขัดขวางการลำเลียงเลือด ซึ่งนำออกซิเจนและสารอาหารไปเลี้ยงเซลล์สมอง ส่งผลให้สมองสูญเสียการทำหน้าที่จนเกิดอาการของอัมพฤกษ์ อัมพาต หรือร้ายแรงถึงขั้นเสียชีวิตได้ สัญญาณเตือนโรคหลอดเลือดสมอง อาการเตือนโรคหลอดเลือดสมองที่สามารถสังเกตได้หลักๆมีห้าสัญญาณเตือนสำคัญดังนี้ หนึ่ง ชาหรืออ่อนแรงใบหน้าซีกใดซีกหนึ่งอย่างฉับพลัน ทำให้มุมปากตกปากเบี้ยว อมน้ำไม่อยู่ น้ำลาย หรือน้ำในปากออกจากมุมปาก สอง ชาหรืออ่อนแรงที่แขนขาซีกใดซีกหนึ่งอย่างฉับพลัน สูญเสียการทรงตัว สาม พูดไม่ชัด พูดไม่ออก สับสน นึกคำพูดไม่ออก สี่ การมองเห็นมีปัญหาฉับพลัน อาจมองเห็นภาพซ้อน มองเห็นภาพครึ่งเดียว ตาบอดหนึ่งหรือสองข้าง ห้า มีอาการปวดศีรษะรุนแรงฉับพลัน อาการห้าสัญญาณเตือนดังกล่าว อาจเกิดเพียงอาการเดียวหรือหลายอาการร่วมกันก็ได้ ขึ้นอยู่กับตำแหน่งที่สูญเสียหน้าที่ บางรายอาจมีอาการผิดปกติเหล่านี้ชั่วขณะแล้วดีขึ้นภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เนื่องจากสมองขาดเลือดชั่วคราว แต่อย่างไรหากมีอาการดังกล่าวเกิดขึ้นอย่างใดอย่างหนึ่ง ไม่ควรรอดูอาการ แต่ควรรีบพบแพทย์โดยด่วน เพราะหากผู้ป่วยมาถึงโรงพยาบาลได้เร็วและสามารถเข้ารับการรักษาได้ทันการ ลดความเสี่ยงต่อความพิการและเสียชีวิตได้ เรื่องของใบหน้า อาการกล้ามเนื้อใบหน้าอ่อนแรง ผู้ป่วยจะมีอาการใบหน้าเบี้ยว ปากเบี้ยว น้ำลายไหลออกจากมุมปากข้างที่ตก เรื่องของแขน อาการอ่อนแรงของแขน ขา ซีกใดซีกหนึ่งของร่างกาย เรื่องของการพูด การพูดลำบาก พูดติดติดขัดขัด พูดไม่ชัด นึกคำพูดไม่ออก เรื่องของเวลา รู้เวลาที่เกิดอาการผิดปกติ คือรู้ว่าเริ่มมีอาการเป็นเวลาเท่าไหร่ นับจากที่มีอาการผิดปกติ หรือนับจากเวลาที่ผู้ป่วยมีอาการผิดปกติ เป็นครั้งสุดท้าย และควรรีบมาโรงพยาบาลให้ทันภายใน สี่ถึงห้า ชั่วโมง เนื่องจากในกรณีแพทย์อาจพิจารณาให้ยาละลายลิ่มเลือดทางหลอดเลือดดำ ซึ่งช่วยเพิ่มโอกาสฟื้นตัวจากความพิการได้ อย่างไรก็ตาม เมื่อมีสัญญาณอันตรายเกิดขึ้นแล้ว รีบไปพบแพทย์ด่วน เพราะโรคนี้มี เพราะโรคนี้เรื่องเวลาเป็นเรื่องที่สำคัญ ดังนั้นหากมีอาการปากเบี้ยวแขนขาไม่มีแรง พูดไม่ชัด ให้ไปโรงพยาบาลทันที เพื่อเข้ารับการรักษาได้ทันทีและเพื่อลดความเสี่ยงต่อการพิการหรือเสียชีวิตได้ สวัสดีนะครับ